มาค่ะ ช่วงนี้ค่ะ มาเจอกับน้องใยไหมมรกตคนสวย
โอ้โห ตายแล้วคุณผู้ชมค่ะเจอกับใหม่ช่วงนี้ค่อนข้างจะพิเศษนิดนึงนะคะ เพราะว่าวันนี้เราจะมาพูดคุยถึงเรื่องการดูแลสุขภาพนั่นเองสำคัญมากๆ ผู้หญิงก็ต้องดูแล ผู้ชายพี่เป้ขาก็ต้องดูแลแต่ผู้หญิงอย่างเราต้องดูแลเป็นพิเศษนิดนึงนะคะ
อืม
เพราะว่าถ้าภายในดีแล้ว ข้างนอกของเราก็จะดีด้วยค่ะ อันนี้สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นนะคะ เลยเชิญศิษย์ผู้พี่ของอีฉันมาเองนะคะเจ้าแม่อีเวนต์
โอ้โฮ
เจ้าแม่พิธีกรทำงานแบบหามรุ่งหามค่ำไม่น่าเชื่อ
โอ้โฮ
สี่สิบ กว่าแล้วผิว
สี่สิบหก
สี่สิบกว่าแล้ว
พรรณ สี่สิบหก
ใช่
ฮะ สวัสดีพี่มินครับ สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะพี่โอสวัสดีค่ะ
พี่มิ้นสรชัยเองนะคะ
สวัสดีค่ะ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 คุณผู้ชม
แหม วันนี้รายการ The People Show
ค่ะ
มีสาวสวย
ใช
อืม
ที่มาในช่วงนี้
่
ค่ะ
สองคนที่สวยจากภายใน
อ่า
อืมนี่
นี่คนนี้นี่สวยจากการบำรุงใ
ค่ะ
ค่ะ
ช่ไหมฮะ ส่วนคุณยายไหมนี่
เติมแต่งเอา
ค่ะ
เตอไม่
อ๋อ
คุณยายไหมนี่ก็สวยจากการที่ได้อะไรบำรุงหัวจิตหัวใจ
ก็เลยชุ่มชื่น
โอ้
อ่
กระชุ่มกระชวย
หัวใจพองโตเหรอคะช่วงนี้
า หัวใจพองโต เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเรา
โอเค
เราหลังใหม่เดี๋ยวเรามาเมาส์กันพี่มิ้น
แก้มแดงนะเราอ่ะเราดูเขินนะเราดูเขิน่นะ
นี
โอเค
เอออ่ะเรียนบอกคุณผู้ชมก่อนว่าจริงๆเรื่องของสุขภาพเป็นเรื่องที่จำเป็นมากๆในยุค
อ่า ค่ะ
อืมจริง
นี้เนาะเราต้องทำยังไงก็ได้ให้ให้เราเนี่ยแข็งแรงเข้าไว้ทานอาหารให้ครบห้าหมู่มันออกกำลังกายพักผ่อนให้เพียงพออันนี้เบสิกคุณครูสอนมาตั้งแต่มัธยมแล้ว
อืม อ่า โอ๊ยแต่มันทำยากอ่ะ
ครับ
มันทำยากใช่ไหม
พี่มินใครจะทำได้โอ้
ก็ต้องเรียนบอกคุณผู้ชมว่าโอเคถ้าเราทำเบื้องต้นแบบนี้แล้วไม่ได้เนี่ยเราก็พยายามที่จะทานน้ำเยอะๆหน่อยนะคะแล้ว
ค่ะ อืม
อืม
ก็ออกกำลังกายให้มันได้บ้างในแต่ละวันแต่ณปัจจุบันเนี่ยคุณผู้ชมขาด้วยความที่ว่าอายุเราเนี่ยพอมันเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นโรคภัยไข้เจ็บมันเยอะ
อืม ใช
การดูแลร่างกายเราบางทีเนี่ยละเลยไปแบบว่าไม่ได้ดูแลอย่างถูกวิธีหรือบางทีดูแลไม่ถึงมันจะทำให้เรามีความเสื่อมโทรมเพราะว่าอะไรมันเป็นไปตามวัยค่ะร่างกายของเราคุณผู้ชมค่ะเอาจริงๆแล้วมีเซลล์ในร่างกายเนี่ยเยอะมากไม่รู้กี่ล้านล้านล้านตัว
่ อืม
ครับ
อืม
แต่ว่าพออายุมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยเขาก็จะหยุดผลิตหยุดเติบโตและก็มีวันที่จะเสื่อมถอยเสื่อมถอยเสื่อมถอยแล้วก็หยุดผลิตแล้วเราก็เสียชีวิตในที่สุด
อา
เพราะฉะนั้นปัญหาที่เกิดขึ้นจากอายุที่มากขึ้นนั่นก็คือเซลล์ไม่ผลิตเซลล์ไม่ทำงานร่างกายเริ่มถดถอยมันมีสัญญาณเตือน
ค่ะ อืม
เช่นปัญหาที่เครียดที่สุดของผู้หญิงเรา
ค่ะ
ฝ้ากระ
โอ
อุ๊ยตายแล้ว
้ย
จุดด่างดำพี่เป้เครียดไหมอ่ะเป็นผู้ชายอ่ะ
ใช่เลยอะ
เนี่ยตรงนี้ก็มาเลยเนี่ยพอพอใกล้สี่สิบมันมาแบบ
ใช่ไหมมัน ใช่ไหมเนี่ย
ไม่ได้เชิญมาเลย
แต่
เออมา
ผู้ชาย
อะ
ผู้หญิงเขาสามสิบนิดๆเนี่ยมาแล้ว
เพียบเลยอะ
ใช่ไหมพี่โอ
ใช่ค่ะ มาเนี่ยเป็นจุด
นี่
ๆ เต็มเลย
แล้วต้องบอกว่าไอ้ตัวฝ้ากระจุดด่างดำนะคนที่ไม่เป็นเนี่ยไม่รู้นะแต่คนที่เป็นแล้วว่าแค่สองสามจุดเอาจริงแค่รอยสิวก็ได้รอยสิวที่มันเอาออกไม่ได้บนใบหน้าแล้วเราก็เครียดแล้ว
อืม อา
ใช
ใช่
ฝ้ากระจุดด่างดำเป็นปัญหาอันดับหนึ่งนะคะของความเครียดมาจากอะไรมาจากอายุที่มากขึ้นแสงแดดการทำร้ายผิวของเรา
่ ค่ะ
เวลามันเป็นเนี่ยมันจะเป็นจุดๆๆๆทั่วหน้าพอเราปล่อยทิ้งไว้ปุ๊บเนี่ยมันจะมารวมตัวกันเป็นปืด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 หน้าผากนะคะโหนกแก้มไรหนวดและไอ้ฝ้ากระเนี่ยเอาออกยากที่สุดใน
อืม
อืม
บรรดา ปัญหาทุกอย่างที่เห็นอยู่บนผิวของเรา
ไม่งั้นเราต้องเลเซอร์ออกไหม
เลเซอร์ก็ต้องใช้เวลานานและถ้าคุณแพ้เลเซอร์ผิวบางที่นี่ขึ้นทั้งหน้าหนักกว่าเดิม
ตายแล้ว
ที่สำคัญคุณผู้ชมขาผิวเหี่ยวผิวย่นนะคะไม่ได้ย่นแต่เพราะหน้าย่นที่คอย่นที่ตัวแล้วก็เรื่องของกระดูกอันนี้พูดถึงความเสื่อมถอยของเซลล์ในร่างกายของเรา
ค่ะ อืม ค่ะ
ณปัจจุบันหลายๆคนคิดค้นศาสตร์นะคะที่ช่วยชะลอวัยหลายศาสตร์มาก
ครับ
อืม
เรียนบอกคุณผู้ชมวันนี้มันเอาศาสตร์ชะลอวัยที่ง่ายที่สุดไม่ต้องเสียเงินเสียทองหลักแสนหรือหลักล้านวันนี้มิ้นบอกเลยว่าแค่กินคุณก็สามารถดูเด็กลดอายุและแก่ช้าได้จริง
เฮ้ย เอาจริง
เฮ้ย
ๆจริงๆอยู่ตรงนี้คุณผู้ชมขากับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ออก
เอาจริง คือ
ค่ะ
มาใหม่ล่าสุดตีโจทย์แตกไปเลยคุณผู้ชมขา
อืม ยังไงพี่มิ้น
สามวันรู้เรื่อง
จริงเหรอ?
การันตีด้วยตัวมิ้นเองสาบานต่อหน้าไฟไฟเยอะมากเป็นร้อยดวงบอกคุณผู้ชมเลยนะว่าทานไปเลยสามวันรู้เรื่องตัวนี้ชื่อว่านิพาวิตามินรังนกผสมคอลลาเจนเรียกง่ายๆว่านิพาคอลลาเจน
ค่ะ อืม
เป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดที่มีการคิดค้นมาแล้วชื่อว่านวัตกรรมเทโลเซิร์ตเทโลเซิร์ตเนี่ยเป็นชื่อนวัตกรรมไป
เออ
อืม
ช่วยเซลล์ตัวหนึ่งในร่างกายของเราชื่อว่านะคะเทโลเมียร์ในร่างกายเราจะมีเซลล์หลายตัวไอ้เทโลเมียร์ตัวนี้แหละเป็นตัวกำหนดความแก่เป็นตัวกำหนดความอ่อนเยาว์ของเราไอ้เทโลเมียร์เมื่ออายุมากขึ้นที่มินเล่าตอนแรกว่ามันจะหดตัวหดตัวหดตัวแล้วมันก็จะไม่ผลิตเราก็จะตาย
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ว่าเมื่อคุณรับประทานนะคะนิพาวิตามินผสมรังนกตัวนี้
อืม
มันจะไปทำให้ไอเซลล์เทโลเมียร์ตัวนี้คุณผู้ชมในร่างกายเราเนี่ยจากที่มันจะถดถอยตามอายุอ่ะมันหยุดมันหยุดมันไม่เสื่อม
มันเหมือนชะลอไว้เหรอ?
อ่าชะลอไว้ยังไม่พอมันช่วยทำให้เซลล์ตัวนี้เนี่ยเพิ่มปริมาณมากขึ้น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 หมายความว่าต่อให้คุณอายุเจ็ดสิบอะอายุจริงอายุเจ็ดสิบนะ
อา
อืม
แต่ผิวของคุณอะจะดูเด็กขึ้นนุ่มขึ้นฟูขึ้นลดเลือนริ้วรอยฝ้ากระจุดด่างดำมันจะแลดูจางลงจางลงผมก็จะขึ้น
อืม เอ๊ย
เล็บก็จะแข็งแรงเพราะไอ้ตัวนวัตกรรมตัวนี้มีการทดสอบนะคะกับผู้ใช้จริงมาแล้วเขาจะมีการวิจัยมาก่อน
ค่ะ
อือ ๆ ๆ
มีผู้ชายคนหนึ่งอายุเจ็ดสิบพี่เป้พี่
ครับ
อืม
โอน้องไหมผมเนี่ยเขาล้านไปแล้วเนื่องจากว่าอายุเยอะ
อืม
และปรากฏว่าเขาทานตัวนิพาตัวนี้ด้วยนวัตกรรมเทโรเซิร์ตตัวนี้คุณผู้ชมทานไประยะหนึ่งผมจากตัวนี้ที่เงาแวบสะท้อนแสงอะ
อืม
ผมขึ้นจ้ะ
เฮ้ย
ผมขึ้นแล้วตรงนี้คือแน่นไปหมดอันนี้คือผู้ชายอายุเจ็ดสิบ
ค่ะ
ส่วนผู้หญิงอีกคนนึงนะคะอายุเจ็ดสิบกว่าเหมือนกันผมมางอกไปทั้งหัวแล้ว
อืม
แต่ผมไม่ร่วงเลยแต่ผิวอะคุณผู้ชมกลับแลดูเต่งตึงฟูขึ้นริ้วรอยแลดูดีขึ้นแล้วฝ้ากระจางไปเลยและทดสอบกับผู้สูงอายุอีกวัยหนึ่งปรากฏว่าสมองสมองอะค่ะสมองกลับมาฟื้นฟูจำอะไรหลายๆอย่างได้คือจะบอกว่าไอ้ตัวเทโลเมียร์ตัวเนี้ยตัวเซลล์ตัวเนี้ยเวลารับประทานไปปุ๊บมันไม่ได้ช่วยเฉพาะฝ้ากระลดเลือนจางลงนะมันไม่ใช่ช่วยเฉพาะริ้วรอยนะมันไม่ได้ช่วยเฉพาะผมมันไม่ได้ช่วยเฉพาะความเต่งตึงภายนอกมันช่วยไปถึงกระดูกข้อต่อและสมองดวงตา
อืม อืม ค่ะ อือฮึ อื ม
มันคือไปช่วยให้เซลล์ของเราเนี่ยนะคะค่อยๆฟูขึ้นเยอะขึ้นเต็มขึ้นเพราะฉะนั้นใครที่รับประทานนะคะตัวนิพาวิตามินรังนกผสมคอลลาเจนตัวนี้
ค่ะ
มิ้นบอกเลยนะคะว่าลดอายุทำให้คุณแก่ช้าหน้าเด็กผิวอิ่มฟูลดเลือนฝ้ากระจุดด่างดำอันนี้มิ้นขอการันตีเรื่องของฝ้ากระเพราะอะไรสามวันคุณผู้ชมรู้เรื่องเลยเปลี่ยนรองพื้นเลยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวที่มัน
เปลี่ยนสีรองพื้น
พี่มิ้น
เป็นเป็นอยู่แล้วมันก็มันมันจะเป็นไง
เลยค่ะ จาง
มันดีขึ้น และซึ่งพี่มิ้นทานเองด้วยใช่
มันจะจางพี่
เออ
ไหม
ทานเองอ่ะเดี๋ยวดูวิธีการทานเอาจริงคุณผู้ชมค่ะมันทานง่ายค่ะนะคะผสมกับน้ำเปล่าหรือว่าเออน้ำ
อ่า ค่ะ อืม
อืม
เปล่าจะเป็นน้ำเย็นก็ได้
อันนี้อยากรู้นิดนึงมันทานยากไหม
น้ำอุ่นก็ได้
ปกติเขาบอกพวกคอลลาจงคอลลาเจนทานยาก
มันจะมีกลิ่นหรือเปล่า
อัน มันจะมีกลิ่นใช่
อืม
โอ้
ไหมบอกคุณผู้ชมว่าตัวนี้ไม่มีกลิ่นคาว
กิน อื้อฮือ
การันตีวันละหนึ่งช้อนรับประทานตอนเช้าหนึ่งช้อนก่อนนอนหนึ่งช้อนนะคะ
เออ ค่ะ ค่ะ
แนะนำให้รับประทานแบบนี้และที่สำคัญคุณดูสีก่อน
อืมกินดีนะ กินหอม
เรารวบรวมวิตามินทั้งหมดนะคะและสารสกัดทั้งหมดยี่สิบสี่ชนิด
อือหือ
เพื่อให้คุณได้นะคะนวัตกรรมเทเลเซิร์ตในนี้ไปช่วยเซลล์ชื่อว่าเทโลเมียร์ให้ไปลดอายุ
อื้อฮือ อืม อืม
อืม
เซลล์ที่มันกำลังจะตายเนี่ยคุณผู้ชมให้หยุดตายแล้วไปฟื้นฟูนะคะให้เซลล์ในร่างกายของเราเนี่ยนะคะค่อยๆฟูขึ้นอิ่มขึ้นอิ่มตัวขึ้น
หอมดี หอมดีหอมดี หอมหอม อืม
สามวันแรกตัวมินได้อะไรผิวอะอายุสี่สิบหกคุณผู้ชมเวลานอนไม่พอหน้าตื่นเช้ามาเนี่ยริ้วรอยน่าจะยับมากแล้วก็รูขุมขนจะใหญ่มากแล้วผิวจะแห้งแต่งหน้าไม่ติด
อืม อืม
เชื่อไหมตั้งแต่ทานตัวนี้พาไปปุ๊บเนี่ยคุณผู้ชมตื่นเช้ามาหน้าฉ่ำวาวเหมือนเราโปะแบบว่า
โอ้โฮ
มาร์ค cleansing ทั้งคืนนะคุณ
ซึ่งพี่เป้รู้ไหมว่าปกติเนี่ย
ขอขอขอกินเลยได้ไหม
พี่ได้
มันหนึ่งช้อนใช่
ฮะ
พี่
ไหม
ฟังฟังพี่มิ้นพูดซะขนาดนี้
พี่ พี่พี่ทานตอนนี้หนูบอกได้เลยพี่เป้บอกว่านะ
ฮะ เออ
เราตื่นเช้าเช้าบางทีกาแฟไม่ถึงถูกปะเนี่ยกาแฟแก้วแรกทำไมยังง่วง
อ่า
อืม
อยู่พี่
โรยๆ
อืม
ทานตัวนี้มันทำให้เราดีดค่ะเพราะว่าอะไรมันไปบำรุงสมองมันทำให้เราตื่นตัวฟื้นตัวมันไม่ใช่ช่วยคือพี่มันช่วยเซลล์ทั้ง
หน่อย อืม
แล้วมากินตอนไหนเช้าก่อนนอนหรือไงฮะ
ร่างกาย ได้หมดค่ะขอให้ขอให้เราทานเช้าหนึ่งช้อนเย็นหนึ่งช้อนเวลาไหนก็ได้แต่
เอาได้หมด อืม อืมอืมอืม
ค่ะ
ถ้าท้องว่างกินฟุบพี่จะรู้สึกเลย
แต่ขอเมาส์ขอ
โอ้ยกำลังหิวพอดีเลย
อ่ะพี่เป้ลอง
เมาส์ข้างนอกนิดนึงนะ
อา
จากเดิมเนี่ยปกติเขาจะให้กิน
จ้ะ
เดี๋ยว
หนึ่งช้อนใช่ไหมคะ
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยว
คุณพี่คุณพี่ฟาดไปสอง
ดิฉันเบิ้ลค่ะดิฉันชอบมาก
เดี๋ยวเบิ้ลเบิ้ล
เดี๋ยว
เออ
นี่เขาบอกว่า
หมายถึงว่าเช้าสอง
พี่เป้น้ำแข็งไหม
เขาบอกเขาบอกใส่น้ำแข็ง
ช้อนเย็นสอง
ใช่
จะอร่อยเหรอ
ช้อนอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
ใช่
ใส่น้ำแข็งจะอร่อย
ใช่
เพราะว่าก่อนที่พี่มินเนี่ยจะมา
อย่างนี้เลยเทมาอย่างนี้เลยเอา
ใช่
ถ่ายทอดเรื่องราวคุณผู้ชมค่ะ
อย่างนี้เลย
อืม
คือพี่มินเนี่ยเป็นคนทานเอง แล้วเมื่อกี้คือ
ทานก่อนเราต้องทานก่อน
เมาส์กันอยู่ในห้องว่าแบบเฮ้ยทานสองช้อนพี่มินบอกหมดเร็วมาก
ใช่ เออ ใช่ทานนี่เกือบจะกินกันชื้นของเขาอยู่แล้วนะ
เนี่ย
จริง อันนี้เรื่องจริง
อืม
บอกเลยว่ามันอร่อยพี่เป้ลอง
อ่ะคุณรสชาติเป็นยังไง
คุณผู้ชม
เหมือนเหมือนกินน้ำผลไม้
เหมือน welcome drink ไหม
อ่า
welcome drink อ่ะอ่า
อร่อย ดีเลยจัดรายการมาเกือบชั่วโมงแล้ว
จริง
ได้พี่มาช่วยพูดเนี่ย
ใช่
เออชุ่มคอดี
เรียนบอกคุณผู้ชมนะคะว่าวันนี้เนี่ยใครที่แบบว่าเช้าๆแบบนี้กาแฟไม่ถึงยังง่วงง่วงอยู่ทานเลยค่ะนิพา
ค่ะ อืม
อืม
วิตามินรังนกผสมคอลลาเจนหนึ่งหนึ่งแก้วแบบนี้น้ำแข็งก็ได้ไม่น้ำแข็งก็ได้
อืม
ใช่ใช่พี่มิ้นเดี๋ยวอย่างนี้
นะคะ จ๊ะ
ตกลงมันคืออะไรคอลลาเจนวิตามินหรือมันคือรังนกเนี่ย
มันคือทุกอย่างรวมกัน
ฮะ
ผสมรวมกัน
สารสกัดยี่สิบสี่
อืม
ชนิด
อา
ชื่อว่าเทคโนโลยีนะคะเทโลเซิร์ตไปช่วยเซลล์ในร่างกายของเราให้มันฟูให้มันเต็มให้มันอิ่มให้มันกลับมาเด็กอีกครั้งหนึ่ง
เออ
โอ้โฮ
หนึ่งกระปุกเนี่ยปกติ
โอ้โฮ
เก้าร้อยเก้าสิบ บาทขายดีมากขายดีมากเพราะว่า สาม วันแรกเห็นผลเลยกับตัวเอง และหลายคนรับประทานปุ๊บผิวนุ่มผิวฟูฝ้ากระลดเลือนจางลงได้จริงๆ
ค่ะ
สาม วันการันตีให้ถ่ายรูปไว้เลยท้า
โอ้โฮ
อืม
วันนี้ลดให้คุณผู้ชมหนึ่งกระปุกเหลือ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทยังไม่พอฟังดีๆนะคุณผู้ชมลดไปแล้วใช่ไหมหนึ่ง
อืม
อืม
กระปุก สี่ร้อยเก้าสิบเก้า แถมฟรีให้อีกหนึ่งกระปุกค่ะ
โอ้โฮ
ฮะ
อุ๊ย
แถมฟรีหนึ่งกระปุก
เดี๋ยวสี่เก้าเก้านี่สรุปว่าผมจะได้กี่กระปุก
สองกระปุก
สองกระปุกเลย
สองกระปุกจากหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ
อืม
บาทมินให้ไปเลยนะสองกระปุกจ่ายเพียง
โอ้โฮ
สี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาท
สี่ร้อยเก้าเก้า
อันนี้มันมีจำกัดสิทธิ์ไหมพี่มิ้น
กิน
จำกัดสี่หนึ่งร้อยคนแต่ถ้าแต่ถ้าเปิดใจแบบมิ้นอยากซื้อตุนแบบมิ้นเอา
อ้าวเหรอ
อืม
ค่ะ
โปรที่สองไป
มา
ซื้อแค่สองกระปุกพอ
มาเลย
อืม
ขอแถมสามกระปุกได้ไหม
ซื้อสองแถมสาม
ให้ไปห้ากระปุกค่ะจาก
โอ้ เป็นห้า
สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ
ค่ะ
บาทนะคะเหลือเพียงพันถ้วน
โอ้โฮ
เดี๋ยวจ่ายเพิ่มอีกแค่ห้าร้อย
ใช่
อากลมๆ
ได้มาอีกกี่กระปุกอะ
ได้ไปอีกได้ไปอีกสามกระปุก
กลายเป็นห้ากระปุกจ่ายแค่พันเดียว
ห้ากระปุก
ตกกระปุกละสองร้อย
ห้ากระปุกก็คุ้มพี่โอใช่กระปุกละสองร้อย
คุ้ม
โอ้โฮ
ยังไม่พอ
ค่ะ
หลายคนนะคะสั่งซื้อไปแล้วสั่งซื้อตุนแบบมิ้นพอมิ้นส่งให้พ่อให้แม่ทานด้วยเนาะพ่อแม่ข้อเข่าไม่ดีอายุเจ็ดสิบแล้ว
อืม
อืม
เอาไปให้ท่านทานแล้วเจ๊เขียวอะวัยเจ็ดสิบสี่ผิวฟูมากผิวดีมาก
อืม อุ๊ย ดี
อืม
เจ๊เขียวไม่เป็นฝ้าเลยชอบมากคุณผู้ชมซื้อเซ็ตใหญ่ไปเลยซื้อสี่กระปุกขออนุญาตแถม
ค่ะ
อืม
อืม
ค่ะ
เจ็ดกระปุก
เดี๋ยว
อย่าตกใจ
สิบเอ็ด
เป็นสิบเอ็ดซื้อแค่สี่กระปุกคุณผู้ชม
โอ้โฮ ค่ะ
มิ้นแถมฟรีอีกเจ็ดกระปุก
โอ้โฮ
เท่าไรคะ
เป็นเท่าไหร่คะสิบเอ็ดกระปุกจากราคาเต็มนะคะ
ค่ะ
หนึ่งหมื่นแปดร้อยเก้าสิบบาทไม่ต้องจ่าย
จ่าย
ขอแค่ หนึ่งพันเก้าสิบ พันเก้าร้อยห้าสิบพอ
เก้าร้อยห้าสิบโอ้โ
โอ้โฮ
แต่คุณผู้ชมต้องกดให้ทันหนึ่งร้อยสายแรกจะเอาโปรไหนก็ได้นะหนึ่งแถมหนึ่งสองแถมสาม
ฮ อื้อฮือ
สี่แถมเจ็ดก็ได้โปรไหนก็ได้ให้กดมาที่หมายเลขนี้นะคะ
ค่ะ
ศูนย์ เก้า สอง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม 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 ย้ำเบอร์นะคะ
อืม
ศูนย์ เก้า สอง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม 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 หรือ add ไลน์มาก็ได้นะคะที่ แอท พี เค มอ เร็วที่สุดคือสแกน คิว อาร์ Code หน้าจอทุกโปรโมชั่นรวมกันนะไม่ใช่โปรละนะ
อา
ทุกโปรโมชั่นรวมกันให้แค่หนึ่งร้อยสายเท่านั้น
อ๋
โอเค
พอไปทีไรขายดีมากขายหมดเกลี้ยงเพราะอะไรการันตีคุณผู้ชมสามวันรู้เรื่องใครจะเบิ้ลแบบมิ้นก็ไม่ห่วงเพราะมันอร่อยใช่ไหมพี่เต้
อ ค่ะ
อร่อยกินง่ายมาก
อืม
สองช้อนไปเลยเช้าสองช้อนเย็นสองช้อนเอาจริงนะเพลียเพลียเปี้ยเปี้ยหมดแรงขับรถมาไกลทำงานดึกตื่นเช้าพี่
เออ
อะฮะ
โอนอนไม่พอ
ค่ะใช่
พี่โอทานเลยสองช้อน
อืม
แล้วก็รับประทานคุณจะรู้สึกเฟรชชี่มีความสุขสามวันการันตีผิวอ่ะคุณผู้ชมจับผิวนี้นะมันลื่นปลื้ดผิวตัวลื่นเหมือนเราอาบน้ำเสร็จใหม่ๆอ่ะ
โอ้โฮ
อุ๊ย ด
โอ้โ
ผิวมันจะ
ี
ฮ
นุ่มๆลื่นๆแล้วสี่สิบหกอ่ะคุณผู้ชมถ้านอนไม่พอตื่นเช้ามาหน้ายับนี่กับกระดาษ เอ สี่ ขยำมาคุณผู้ชม
อือๆๆ
คุณแล้วกว่าจะคลายตัวนะ
แล้วมันโอ้โหครึ่งวันกว่าจะคลายตัว
จะมันใช้เวลาน ใช
สี่สิบหก
่
คุณผู้ชมต้องทานนิพา นิพาของเราบอกคุณผู้ชมก่อนเลยนะ
ค่ะ
หน้ายับยับอย่างนี้นะคุณผู้ชมตื่นเช้ามาหน้าฉ่ำมากส่องกระจกแล้วแบบอุ้ยเหมือนฉันพอกหน้ามาอิ่มเหมือนนอนไปแล้วแปดเก้าชั่วโมงอะ
อืม อืม เอ๊ะไม่อยากรู้อันนี้ ผู้หญิงเราทานได้ผู้ชาย
จริง อ่ะ ทานได้
แล้ววัยขนาดไหนที่จะเริ่มทาน
เอาจริงๆไหมสมมุติว่าน้องๆนิสิตนักศึกษาอ่าน
อืม
ครับ
หนังสือเยอะพักผ่อนน้อยแนะนำให้ทานเลยเช้าหนึ่งช้อนเย็นหนึ่งช้อนน้องจะ
อา
อ๋อ
ได้ความ fresh มันบำรุงสมอง
อ๋อ
ส่วนวัยทำงานแบบเราๆพี่เป้
อ๋อ
ค่ะ
เฟรช หน่อย
บางทีทำงานด้วยเลี้ยงลูกด้วย
อา
อืม
ทำกิจกรรมหลายอย่างออกกำลังกายอีกเชื่อไหมร่างกายเราดึงกระดูกออกมาใช้ดึงคอลลาเจนออกมาใช้เราไม่เคยมีเติมเขาเราเข้าไปเลยเราต้องรับประทานนะคะตัวนี้ไปบำรุงถึงระดับเซลล์
อืม อ้อ
มันไม่ใช่บำรุงเฉพาะขั้นคอลลาเจนนะคุณผู้ชม
อืม
ครับ
มันลงลึกไปถึงระดับเซลล์เพราะตัวนี้เป็นนวัตกรรมมิ้นขอย้ำนวัตกรรมนิดนึงเพราะเราได้นวัตกรรมตัวนี้เป็นเจ้าแรกมันเป็นนวัตกรรมชะลอวัยลดอายุเซลล์ปกป้อง
ค่ะ อืม
ดี เอ็น เอ ไม่ให้ถูกทำลายลดการหดตัวของเซลล์ในร่างกายของเราชื่อว่าเซลล์เทโลเมียร์มันจึงทำให้เซลล์ตัวนี้ยืดอายุของเราขึ้นมาทำให้เรากลับมาดูเด็กดูอ่อนเยาว์ดูหน้าเด็กผิวอิ่มฟูเราจะดูเด็กขึ้นมา สามถึงยี่สิบห้า ปี
โอ้โฮ
โอ้โฮ
การันตีไม่ได้พูดเองนะคะเขามีผลงานนวัตกรรมชื่อเจ
<laughs>
อา
รเสิร์ตคุณไป search ดู
เฮ้ย แต่ผมไม่
เออ
มินไม่ได้มาพูดเองนะคะอ่า
เคยได้ยินเลยนะ เออ เขา ล เป็น เป็นไปช่วยบำ
มันเป็นนวัตกรรมตัวใหม่พี่ใช่
เหรอ ไปช่วยบำรุงเซลล์ที่มีชื่อว่า Telomere
เทโลเมีย
เฮ้ย เดี๋ยวผมต้องไปศึกษาหน่อยแล้ว
พี่ศึกษา
เอางี้
ต้อง
เลย
ถ้าเกิด
ไปศึกษาหน่อยแล้ว
จริง
สงสัยใหม่แนะนำว่าลองทานก่อน พี่มิ้น
ใช่
สามวันใช่ไหม
เออ ๆ
สามวันรู้เรื่องเบิ้ลแบบมิ้นไปเลยคุณผู้ชมนะใครอายุเยอะๆเบิ้ลไปเลยเช้าสองเย็นสองไม่ต้องเสียดายเพราะว่าคุณได้โปรหนึ่งแถมหนึ่งแค่สี่เก้าเก้าคุณถ้าคุณซื้อสองมิ้นแถมสามคุณได้ห้ากระปุกคุณจ่ายแค่
อืม เออ ค่ะ
หนึ่งพันถ้วนแต่
โอ้โฮ
อืม
ถ้าคุณซื้อสี่กระปุกมิ้นขออนุญาตนะคุณผู้ชมแถมอีกเจ็ดเป็นสิบเอ็ดอ่ะคุณเอา
โอ้โฮ
โอ้โฮ
โปรใหญ่คุ้มกว่าไหมอ่ะมิ้นพูดเลยสิบเอ็ดกระปุกทานยาวๆไปเลยนะคะจ่ายเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทขออนุญาตย้ำเบอร์เพราะว่าจะหมดแล้วสายเร็วมากอุ้ยโทรไปเร็วมากเลยเกือบเกือบจะแปดสิบสายแล้วนะ
ค่ะ อาต้องรีบกันหน่อยนะ
อ่ะเบอร์โทรศัพท์คุณผู้ชมค่ะขออนุญาตถ่ายรูปไว้ก็ได้นะคะที่
ค่ะ
ศูนย์ เก้า สอง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม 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 ศูนย์ เก้า สอง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม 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 หรือ add ไลน์มาค่ะพิมพ์ตัว at ก่อนนะคะแล้วก็ พี เค ม หรือสแกน
อืม
คิว อาร์ Code หน้าจอก็ได้อุ้ยลืมบอกบอสขาโปรนี้ส่งฟรีอีกเหรอคะ
อะไรคะ
เลิ
โอ้โ
ศ
ส่งฟรี
ฮ นี่จะบอกว่า
ปกติเขาไม่มีส่งฟรีเฉพาะรายการเรา
หนึ่งกระป๋องก็มีน้ำหนักแล้วนะ
ใช่
ถ้าสั่งแบบว่าที่แถมอะสิบเอ็ด
อ่ะ
กระป๋อง
อันนี้ค่าส่งก็ประมาณสองร้อย
อ้อ
เราไม่คิดค่าขนส่งคุณจะซื้อหนึ่งแถมหนึ่งก็ส่งฟรีคุณจะซื้อนะคะสองแถมสามก็ส่งฟรี
เออ ว้าว
ค่ะ
ซื้อสี่มิ้นแถมเจ็ดหนักแค่ไหนเราก็ส่ง
อืม
ส่งฟรีเลิศ
ฟรีเก็บเงินปลายทางได้ไหมคะบอสได้อีกโอ้โห
โอ้โฮ
โอ้โฮ
สุดยอด
อ่ะย้ำเบอร์โทรศัพท์รอบสุดท้ายคุณ
ๆ
ค่ะ
ผู้ชมขาทันก็ทันไม่ทันมินต้องบอกว่าขออนุญาตราคาเต็มนะคะหนึ่งกระปุกเนี่ยเอาจริงๆคุณผู้ชมขาราคาเต็มอยู่ที่เก้าร้อยเก้าสิบบาทวันนี้หนึ่งกระปุกลดให้เลยค่ะเหลือสี่ร้อยเก้าสิบเก้า
อือฮึ
อืม
และ ซื้อหนึ่งกระปุกแถมอีกหนึ่งกระปุกจ่ายแค่สี่เก้าเก้าแล้วส่งฟรี
โอ้คุ้ม
ค่ะ
และยังไม่พอถ้าซื้อสองกระปุกมิ้นแถมสามกระปุกคุณจ่ายแค่พันเดียว
โอ้โฮ
ค่ะ
นะคะซื้อซื้อสี่กระปุกขออนุญาตแถมเจ็ดค่ะเอาไปเลยสิบเอ็ดกระปุกจ่าย
เออ
อืม
แค่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทยังไงนะโปรใหญ่ออกเร็วมากใช่ไหมเพราะว่าหลายคนดีใช่ไหมโอเคโปรใหญ่คุณผู้ชมย้ำให้นะซื้อสี่กระปุกแถมเจ็ดได้ไปสิบเอ็ดกระปุกจ่ายเพียง
อืม ค่ะ
หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทพี่หมื่นกว่าพี่ไม่ต้องจ่าย
โอ้โ
จริ
พี่จ่ายแค่
ฮ
ง
หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ
อะฮะ แล้ว หนึ่งร้อย สายแรกเท่านั้นนะคะ ตอนนี้เนี่ยสายค่อนข้างจะเดินเร็วนิดนึงนะคะ คนโทรเข้ามา
ใช่
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมค่ะ คิว อาร์ Code เบอร์โทรที่อยู่หน้าจอนี้ ถ้าพลาดโปรโมชั่นนี้คือไม่ได้แล้วนะ
ไม่ได้แล้วแล้วส่งฟรีด้วยอ่ะ
เออ
แล้วพี่มิ้นเขาการันตีเลยเพราะเขาทานจริงๆ คุณผู้ชมทานจริงเห็นผลจริงนะคะ
อืม
นี้มันเราแบบเราก็มาแชร์ประสบการณ์ด้วย แล้วก็ทานง่ายด้วย
ใช่ ถูกอร่อยไม่เหม็นคาวไม่มีแป้งไม่มีน้ำตาลทานแล้วไม่อ้วนการันตีเห็นผลจริงตั้งแต่สามวันแรก
เออ ใช่กินง่าย กินง่ายใช่ๆเฮ้ย กระป๋องหนึ่งมันกินได้นานเท่าไรครับเนี่ย?
ค่ะ
ถ้าวันละหนึ่งช้อนใช่ไหมพี่ประมาณสิบห้าวัน
เออ ๆๆ โอ้โฮ ได้นาน
แต่ถ้าคุณ
ใช่
นะ
เขากินสองช้อนแบบคุณเขาแล้วก็
ใช่นี่บอกแล้วไงว่าเนี่ยเจ็ดวันแล้วจะกินไอ้นี่แล้วเนี่ยเขาเรียกกันชื้นเขาไปแล้ว
ไม่เขากินจริงนะ
มันอร่อยอ่ะ
<chuckles> เออ มันกินง่าย มันกินง่าย
แล้วเห็นผลจริงๆด้วย
ว่างๆก็ตักแล้วอะ
เออ
เออ
ว่างๆก็ตักแล้ว
ค่ะ
เออดีค่ะพี่ทานไปแล้วเนี่ยบางทีแบบลืมกาแฟไปเลย
เออ
<laughs> สดชื่นไง
มันสดชื่นใช่ค่ะ
ใช่
ครับเอาละครับ
นี่แหละค่ะ
วันนี้ขอบพระคุณนะครับ ขอบคุณครับพี่มินครับขอบคุณยายไหมนะครับ
ค่ะขอบคุณพี่มิ้นค่ะขอบคุณค่ะ
ท่านผู้ชมคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่กลับมาค่ะ